อาจเป็นเพียงลมพัดเบาๆให้เธอคลายร้อนแล้วก็ไปอาจเป็นต้นไม้ให้เธอใช้บังแดดเอาไว้แล้วเธอก็จากแค่อยากให้เธอยิ้มเรื่อยไปไม่อยากจะเห็นแม้น้ำตาต้องการเมื่อไรจะไปหาเป็นที่ปรึกษาให้เธอระบาย เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่ที่ยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมาย เพราะของปลอมอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบของจริง เพื่อนเท่านั้น ต้องจำคำนี้ไว้ในใจอยู่มุมเล็กๆนี้ต่อไปจะไม่เรียกร้องให้เธอรำคาญ เธอจะรักเขาก็ไม่เป็นไร แค่เธอยังจดจำว่ายังมีฉันก็ดีพอแล้วมากมาย เพราะของปลอมๆอย่างฉัน แววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็น เขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบ ของจริง โอ้โอ้ เพราะของปลอมๆอย่างฉันใช้ทดแทนเท่านั้นแววตาของเธอบอกฉันรู้ว่าคนสำคัญที่สุดคือใคร ต่อให้ยังไงก็ยังคงเป็นเขาวันใดที่เธอไม่เหงาฉันต้องถอยออกไปแม้รักเธอสักเท่าไรรู้ตัวเองว่าเป็นเพียงเงา เป็นได้แค่เพียงของที่ทำเลียนแบบ ของที่ทำเลียนแบบ เป็นได้แค่ของที่ทำเลียนแบบ
เย้ แค่ของเลียนแบบนะครับผมจบลงไปแล้วนะฮะคชา
ขอบคุณครับ ครับผม
คุณกลับมาง่วงเหมือนเดิมอีกแล้วฮะ
ผมอินเพลงครับ
อินเพลงเลยครับผมอ่ะตอนนี้นะฮะมีคำถามจาก SMS ถามเข้ามานะครับผมอยากถามว่าท่อนไหนในเพลงร้องยากที่สุดคะ
มา ท่อนไหนในเพลงร้องยากที่สุดใช่ไหมครับ
ครับ
จะมีท่อนฮุกช่วงที่transpose key ขึ้นมา แล้วจะมีลาย improvise ครับผม
โอ้ยงงเลยพี่งงเลย พี่งงเลย
เพราะของปลอมๆอย่างฉันเย่เย
อ๋อ
่
มันเรียกว่าอะไรนะเรียกว่า
มันท่อน improvise ครับผม
นะฮะมีอีกคำถามหนึ่ง
ว่า
นะฮะต่อไปคชาคิดจะตัดทรงผมแบบไหนอีกคะ
ต่อไปคิดจะตัดทรงผมแบบไหนใช่ไหมครับ ผมคิดไว้เหมือนกันแต่ถ้าบอกตอนนี้มันคงจะไม่สนุกไว้เดี๋ยวรอดูดีกว่า
นะครับอ่ะคราวนี้อย่างที่แบงค์บอกไว้ในช่วงที่แล้วนะครับว่า
ครับ
ตอนพักช่วงที่แล้วไปเนี่ยเราจะแจกแบบสอบถามนะครับ40ชุดด้วยกันได้กันหมดแล้วใช่ไหมฮะ ได้กันแล้วนะครับผมคำถามอยู่ในมือแบงค์แล้วอย่าโกงกันนะฮะอย่าลอกกันนะครับ
ห้ามลอกห้ามลอกนะครับ
ห้ามลอกนะครับ
อายนะครับลอกกัน
เอาโหอายเลยนะฮะอ่ะ ดูนะฮะดูนะฮะถามว่าคชาชอบกอไก่ข้าวมันไก่ขอไข่ข้าวขาหมูครับ
เอาคิดเลย
อะไรดีอะไรดี
ต้องตอบเลยไหมครับหรือว่า
ตอบเลยฮะตอบเลยฮะ
ข้าวมันไก่ครับ
ข้าวมันไก่ฮะตบมือฮะ
ข้างนอกเฮฮากันเกลียวกราว
คชาอยากเลี้ยงอะไรนะครับกอไก่เต่าขอไข่กระต่ายครับ
เต่าครับ
เต่าทำไมเต่าอ่ะ
เพราะว่าน่าจะดูแลง่ายดีครับกระต่ายก็ต้องคอยแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
ยังไง
เก็บอุจจาระอะไรอย่างนี้ใช่ใช่ใช่ผม
โอ้โหมันสุดยอดจริงๆนะฮะ M16 นะฮะ
<laughs>
อุจจาระกระต่ายนะฮะถูกนะฮะโอเคไหมฮะโอเคคำถามต่อไปครับ ถ้าคชาจะจีบสาวนะครับเขาจะเลือกจีบสาวประเทศอะไรนะฮะญี่ปุ่นกับเกาหลีครับ
ครับ เกาหลีครับ
เกาหลี โอ้ยอ่ะ ต่อกันเลยนะฮะ ถ้าคชานะครับจะขอยืมตังค์เพื่อนครับ
ครับ
นะฮะเขาจะยืมใครครับต้นกับเต๋า
ยืมเต๋าครับ
ยืมเต๋า
ยืมเต๋าครับ
โอ้โหพี่ครับกรี๊ดจนตัวสั่นเลยนะครับทำไมอยากจะยืมเต๋าฮะเต๋าเป็นไงฮะเต๋าใจง่ายใช่ไหมฮะ
ยืมง่ายดีครับผม
ยืมง่ายใช่ไหมฮะ
ยืมง่ายครับ
คือเคยยืมเต๋ามาหรือยัง
เคย
เคยไหม อ่ะคำถามต่อไปนะฮะ คราวนี้ถึงขั้นการมีครอบครัวครับคุณผู้ชมครับ
อูบา เออ
ถ้าคชาแต่งงานไปอยากมีลูกสาวหรือว่าลูกชายครับ
ชายครับ
ทำไมฮะลูกสาวแบบไม่ชอบแบบลูกสาวตัวเล็กน่ารัก
ถ้าเป็นผมนะผมคงทนเห็นไม่ได้ถ้ามีคนอื่นมาจีบลูกผมอะ
โอ้โห แล้วถ้าเป็นลูกชายแล้วคนอื่นมาจีบลูกชายทำไงเป็นผู้หญิงมาจีบ
ผมว่าลูกชายผมต้องก็ไปจีบเขามากกว่า
<laughs> โอเคคำถามต่อไปนะครับหนังที่ชอบดูครับโรแมนติกหรือว่าดราม่าฮะ
ครับ โรแมนติกครับ
อยู่แล้วนะหนุ่มคนนี้ถูกกันนะฮะมีใครตอบถูกหมดหรือยังแต่พูดมา
เฮ้ย โกงหรือเปล่า
ในสตูไม่มีมีข้างนอกอย่างเดียวนะครับผม
เออ
<laughs> อย่าโกงนะอย่าโกงนะครับ อ่ะ ไปเที่ยวต่างประเทศเนี่ยอยากไปกับแฟนหรือว่าอยากไปกับเพื่อน
กับเพื่อนครับ
เฮ้ยทำไม
เพราะว่าผมเคยคิดภาพไว้ว่าถ้าไปเที่ยวต่างประเทศแล้วไปกับเพื่อนกันไปกันหลายๆคนเนี่ย
อ่า อ่า
มันคงจะแบบเป็นอีกอารมณ์หนึ่งที่สนุกเพราะถ้าเราไปกับแฟนก็คงจะเป็นแบบไปสวีทไปอะไรอย่างนี้ซึ่ง เก็บไว้หลังๆก็ได้กับเพื่อนก่อน
โอ้โหสุดยอดเลยครับเพื่อนเหนือกว่าแฟนนะครับคนนี้ สุดยอดนะฮะซึ่งต่างจากผมจริงๆนะครับ
<laughs>
อยากทำ สิ่งที่อยากทำต่อไปนะครับ ละครเวทีกับนักฟุตบอลทีมชาติครับ ผมถอยตัวตกเวทีแล้วครับ
ละครเวทีครับ
ละครเวที
ครับผม
โอ้ทำไมซึ่งมันเป็นศาสตร์ที่ยากมากสำหรับละครเวที
ใช่เพราะผมคิดว่าผมคงเป็นนักฟุตบอลทีมชาติไม่ได้แน่ๆครับ
นะ ความฝันครับ มาถึงเรื่องของความฝันกันบ้างนะครับอยากเที่ยวรอบโลกหรือว่าเงินเก็บเยอะๆโอ้โหมีเป็นโกดังเลย
ครับ
ตรงๆเลย
เที่ยวรอบโลกครับ
เที่ยวรอบโลก
ถ้ามีเงินเก็บคุณก็มีแค่เงินเก็บไว้คุณไม่ได้ออกไปใช้แน่นอนแต่ถ้าคุณมีเงินแล้วคุณออกไปเที่ยวรอบโลกคุณได้เห็นอะไรอีกเยอะแยะ
คุณน่ะเก็บเงินก่อนได้เยอะๆปุ๊บคุณก็ไปเที่ยวรอบโลก
ใช่เออว่ะ
<laughs> ถูกไหมใช่ไหม
อืม
คำถามสุดท้ายนะครับ
ครับ
ไม่ชอบอะไรนะครับสำหรับประชาเนี่ยไม่ชอบคนแบบนี้เลยนะฮะคนขี้โม้กับคนไม่มีระเบียบครับ
คนขี้โม้ครับ
คนขี้โม้โอ้ยไม่ดีเลยนะอ่ะครบแล้ว10คำถามครับใครตอบถูกหมด
ข้างนอกยก
ข้างนอกยกข้างในมีไหมฮะ มีไหมฮะ ขอถูกทั้งหมด 10 ข้อนะครับมีใช่ไหมฮะเดี๋ยวให้ทีมงานของเรานะครับไปฉกตัวมานะครับผมี
ม ถูก10ข้อด้วย
มีถูก 10 ข้อครับอ่ะระหว่างนี้นะครับพี่อยากจะชวนคชาไป
ครับ
ชมคอนเสิร์ตกันหน่อยเพราะว่าคชาเป็นคนโรแมนติกใช่ไหม
ได้เลยพี่ ใช่พี่
เดี๋ยวชวนไปดูคอนเสิร์ตนี้เลยนะครับผมนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศสุดแสนโรแมนติกนะครับผม
ได้ครับ
Season of Love Song Music Festival นั่นเองครับนะฮะครั้งที่ 3 แล้วนะครับท่านจะได้พบกับศิลปินและทีมงานคุณภาพกว่า100ชีวิตนะครับเนรมิตบรรยากาศสุดแสนหวานสุดแสนโรแมนติกครับตลอดทั้ง 12 ชั่วโมงเลยครับไม่ว่าจะเป็นพี่เอสจิรากรพี่อ๊อฟปองศักดิ์พี่จิ๋วเดอะสตาร์ครับพี่โรสศิรินทิพย์ครับพี่โรสศิรินทิพย์ครับประชาครับ
โอ้โห ครับผม
วัชราวลีพี่บีพีรพัฒน์นะครับมายพี่โตศักดิ์สิทธิ์ทัชจุคัลเลอร์พี่แดนวรเวทพี่แชมป์สุภวัฒน์อาร์มแชร์ลิปตาพี่บอยพิสเมเกอร์พี่ตู่ภพธรสครับแพรคณิตกุลลุลาเจเซเตอร์ครับ
อือหือ ครับ โอ้โห โอ้โห อ๋อ อ่ะ อ่ะฮะอ่ะ
มา
เยอะจริงๆน่าดูมากครับ
เยอะจริงๆนะคชาครับ ตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายนจนถึงวันที่25 พฤศจิกายนนี้นะครับที่สวนผึ้งรีสอร์ทอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับผมหรือว่าติดตามรายละเอียดได้ที่
ครับ
www.seasonoflovesong.com โอเคอ่ะพร้อมหรือยังฮะ
นี่คือตอบถูก10คน
มีใครบ้าง
อ๋อ7
อ๋อแล้วผมถาม10คนยกมงกันหมดเลยนะฮะ
<laughs>
ตอบถูก10ข้อ มี8ข้อคนหนึ่งมี8ข้อคนหนึ่งยังไงดี <laughs> เดี๋ยวไงตอนนี้ครับนี่ตอบถูก8ข้อครับสูงสุด จาก10ข้อนะ
ตรงกลางเลยครับ
มายืนเลยมายืนพร้อมกันเดี๋ยวไงให้คชาฝากผลงานก่อนที่จะถ่ายรูปกับน้อง
ก่อนจะไปถ่ายรูปกับน้องนะครับผมขอฝากผลงานล่าสุดของผมก่อนครับกับ
ครับ ครับผม
ซิงเกิลเพลงแค่ของเลียนแบบครับตอนนี้ก็มีปล่อยออกมาแล้วก็สามารถดาวน์โหลดกันได้นะที่ www.truemusic.com ครับในนั้นมีทั้งเพลงทั้ง MV แล้วก็มีเพลงของพี่ๆศิลปินในค่าย True Fantasia อีกเยอะแยะมากมายฝากไว้ด้วยแล้วกันครับผม
นะครับผมวันนี้ยังไงขอบคุณคชามากๆครับที่มารายการไอแซมนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ตอบ7ข้อตาละห้อยเลยนะครับ
<laughs>
โอเคเราจะลาคชาไปด้วยนะครับผมบรรยากาศที่น้องชื่ออะไรฮะ น้องต้นไม้ดีใจไหมฮะถูก8ข้อให้ถ่ายรูปกับคชาเลยแล้วกันขอบคุณคชามากๆนะครับวันนี้ขอบคุณนะครับอ่ะเต็มที่ครับ
จัดมา ขอบคุณมากครับ มา
อิจฉาตาร้อนขูดกระจกกันนะฮะ